โบลาหายังไง
ดูค่า
ไข่
h ค่า k
ดูค่า h กับ k ถูกต้องครับ ถ้าสมการพาราโบลาอยู่รูปของ a คูณในวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองแล้วบวก k จุด ยอดของมันก็จะได้ตามตำแหน่งของ hk เลย ก็จะได้ h แล้วก็ k ถูกปะ hk เลย ข้อนี้ hk เท่าไหร่
3 -4
อ๋อขอโทษ ขอโทษ k ต้องอยู่ฝั่งนี้นะ ถ้าจะใช้สูตรนี้ k ต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันต้องเป็นลบ k และลบ h ทั้งคู่ นะครับ k ต้องถูกย้ายมาลบ y ด้วย นะครับถึงจะได้ hk แสดงว่าข้อนี้ดูดีๆตามรูปเธอต้องย้ายอะไรไปก่อน
-4
ลบ4ไปก่อนนะครับ ย้ายลบ4ไปหา y ก่อนดังนั้นรูปแบบของข้อนี้จึงกลายเป็น y บวก4เท่ากับในวงเล็บ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2เราเลยได้จุดยอดออกมาคือพิกัด hk คือเท่าไหร่เอ่ย hk ถ้าดูตามสูตร
3
3
1
k เป็น k no k ไม่ใช่1 k เป็นลบ4ครับ เพราะว่า k จะอยู่คู่กับอะไร k มันอยู่คู่กับ y เพราะฉะนั้น k อยู่คู่กับ y แต่ว่าในสูตร k มันติดลบ ในโจทย์ k มันเป็นบวก แสดงว่าตัว k เนื้อแท้จริงๆมันก็เลยต้องเป็นลบ4ครับ เพื่อให้แทนค่าเราไปในสูตรมันจะเป็นลบลบ4ถึงจะเป็นบวก4
พ่อกดรับแม็กหน่อย
เออว่ะนี่ไงมีคนจอยเข้ามาแล้วอ่าฮะ
เฮ้ยแม็ก ไหนแม็กอยู่ไหน
เดี๋ยวมันโหลดอยู่มันโหลดอยู่โอเค คราวนี้จุดต่ำสุดหรือค่าต่ำสุดของมันแสดงว่าเธอก็จะได้ b เท่าไหร่ครับ
-4
เธอก็จะได้ b ออกมาเป็นลบ4ตามค่าต่ำสุดค่าต่ำสุดก็คือค่า y
ตอบ
องค์ประกอบก็ครบแล้ว a เป็น5 b เป็นลบ4นี่ โจทย์ต้องการหา a บวก b แทนค่าลงไปเป็น5บวกกับลบ4ได้1ไหม
ได้
ได้1นะครับเพราะฉะนั้นข้อคอควายก็ ถูกครับ ถูกทั้ง3ข้อตอบข้อ1นั่นเอง
บอก
วันที่1ใช่ไหม
ใช่
ใช่ก็คงเปิดบางส่วนแหละเปิดห้องเปิดห้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงซาซาลงบ้างแล้วแหละแต่ว่าฉันไม่เปิดนะ ฉันเป็นห่วงพวกเราว่าเวลาเดินทางมาเรียนสด มันต้องผ่านอะไรบ้างก็ไม่รู้
ใช่พี่เมย์ก็ว่าจะไม่เปิด
แล้วพวกเธอมาที่บ้านสอนอ่ะมันก็ทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ
เพราะว่าบอกว่าเปิดขนาดนั้นน่ะ
มันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ในช่วงของเธอเดินทางไง หรือจะไปกินข้าวกินนู่นกินนี่กินนั่น
ครูก็ซื้อเครื่องอันนี้มาสิอันที่มันเป็นเครื่องแบบ
เครื่องอะไร เครื่องอะไร
ฆ่าเชื้อ
เครื่องฆ่าเชื้อ แล้ว
ต้องไปซื้อ
ใช่แล้วก็ ให้เดินเข้าเดินออกแล้วก็ฉีด
เธอต้องพกสะพาย แทนเป้นะ ฉีดตัวเองตลอดเวลานะ
ครูแม็กซื้อเครื่องอันเนี้ย ครูแม็กซื้อ
เอ้ยแม็กมา
เครื่องตรวจอะ
แม็กมาแล้วว่ะแม็กมาแล้วว่ะเออแม็ก
แล้ว
สภาพคือแบบโอ้เพิ่งตื่นแล้วโอ้3 ทุ่ม
<laughs>
อ้าว3 ทุ่มแล้วเหรอ
อืม
จะ3 ทุ่มแล้วอีก2 นาทีคุณ
ตอนนี้ผมแบบลอยมาก
เออ
ทำไมลอย
ตื่นมาแบบเวอร์มาก
บอกแล้ว โอ้ my god
ก็ไปหาแอปนี้มา เพราะว่าถ้าเรามาเรียนสดไม่ได้ตัวนี้ก็ถือว่าทดแทนได้ส่วนหนึ่งอ่ะ มันก็ real time ไง เออ อยากเห็นหน้าพวกเธอก็เปิดกล้องเหมือนน้องก๊อตดิ เออ
อ้าวหนูเปิดคนเดียวเหรอ
ใช่ หนูเปิดคนเดียวค่ะ
โอ้หนูไม่รู้หนูก็ของเพื่อนคนอื่น
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเออ เพื่อนเขาอยากอายอยู่ เออ
เราไม่ได้แต่งหน้าก็เลยไม่เปิดกล้องค่ะ
ค่ะ
หนูหน้าสดเลยนะคะเนี่ย
เออ เห็นไหมก๊อตก็หน้าสดนะเธอ
คนก็แต่งหน้าสวยๆก็จะเปิดกล้องค่ะ
ก๊อตเขาก็หน้าสดอ๋อ
หน้าสดหนูก็คือศพค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook ด้วยนะ เออ ใครสะดวกเข้ามาใน Zoom เข้ามาได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook นะคะทุกคนเราขอโทษที่ทำให้ที่เราต้องพูดแทรกออกไลฟ์เพราะว่าเราเป็นคนพูดมากนิดนึง
งั้นเธออ่านโจทย์ข้อนี้สิ
ถ้าให้ A เท่ากับ เซต1 2 3และ B เท่ากับ 2 3
ไหนคำว่าท่าให้วะ
กำหนดให้
ทีละคนนะ เธอจะพูดพร้อมกันนะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ เอาแม็กซิ แม็กซิกำหนดให้อ่ะ
กำหนดให้ A เท่ากับ 1 2 3 และ B เท่ากับ 2 3 5 ถ้า R เท่ากับ A B อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ ตัว ขีด
E E E
ความสัมพันธ์
E
R คือความสัมพันธ์ R คือความสัมพันธ์ <laughs> R คือความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ A คูณ B
คู่อันดับ AB
คู่อันดับ A B
เป็นสมาชิกของ
เป็นสมาชิกของ
ผลคูณคาร์ตีเซียน
A
A คูณ B
น้อยกว่า คาร์ตีเซียน A คูณ B
โดยที่
โดยที่ A น้อยกว่าหรือเท่ากับ
มากกว่าไหมเล่า
มากกว่าหรือเท่ากับ B ลบหนึ่ง แล้ว R มีจำนวนสมาชิกกี่ตัว
แล้ว เออ
นี่แหละสภาพคนเพิ่งตื่นกู
เออดีเธอจะได้ตื่น
กลับไปค่ะกลับไปก่อนหมอนข้าง
เอาไปเปีย
คราวนี้ ขอตีความหมายตัวนี้นิดนึง ทบทวนเธอไปในตัวด้วย A คูณ B หรือผลคูณคาร์ตีเซียน A คูณ B คืออะไร
A เป็นสมาชิกของ
เอา
B
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ A อยู่ใน B
สมาชิกของเซต A
ถ้า A เป็นสมาชิกของ B นั่นจะเป็น A เป็นสับเซตของ B ครับ อันนี้ A คูณ B
A เป็นสมาชิกของเซต A
A
ก็เอาจำนวนของ A
เป็นสมาชิกของเซต A เอาจำนวนของ A
คูณกับจำนวนของ B
คูณกับจำนวนของเซต B ก็ตอบ 9 เหรอ
ยูเนียนกันน่ะเหรอ
จำนวนสมาชิก A มี 3 ตัว จำนวนสมาชิก B มี 3 ตัว A คูณ B ก็ได้ 9 ตัว ใช่ ถ้าพูดเป็นจำนวนสมาชิกมันจะได้แบบนั้น แต่ตอนนี้ A คูณ B คืออะไร ปกติ A เป็นเซต B เป็นเซต เธอจะเจอ union intersect ผลต่าง แล้วก็ complement ถูกไหม แต่เนี้ยเธอเอาเซตคูณเซตมันจะได้อะไร
เฟซคุณ
มันจะได้เซตยกกำลังสอง
โอ้ย บ้าบอ เธอเอาเซตคูณเซต มันก็ใบมาในตัว
คิดกัน
มันจะได้เป็นตัวนี้ เขาเรียกว่า คู่อะไร
ก้นอะ
เขาเรียกว่าคู่อันดับครับ ถ้าเธอเอาเซตคูณเซต มันจะได้เป็นคู่อันดับ โดยคู่อันดับแบ่งเป็นคู่อันดับตัวหน้า คู่อันดับตัวหลัง มันก็เลยได้คู่อันดับตัวหน้ามาจากเซตอะไร
เซตเอ
เฟซเอง
ตัวหลังก็มาจากเซต B เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับไปที่ก๊อตตอบก็คือมันได้9ตัวคืออะไร มันก็จะได้9คู่อันดับครับ 9คู่อันดับที่เราพูดถึงก็จะมีอะไรบ้าง ถ้าเธอเอา A คูณ B สมาชิกตัวหน้าต้องมาจาก A สมาชิกตัวหลังต้องมาจาก B แสดงว่าคู่อันดับตัวแรกเธอต้องจับคู่ได้อะไร
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้า
1 2 1 3 1 5 เพราะว่าตัวหน้าต้องมาจาก
สองสองสองสามสองห้า
A เดี๋ยวเขียนไม่ทัน 2 2 2 3 แล้วก็
ห้า
2
สอง
ห้า
5 ชุดสุดท้าย
ห้า สามสอง
สาม
3 2
สามสาม
สามสาม
3 3 แล้วก็3
สาม
5 เนี่ยจะได้9ตัวนะครับ เอา A คูณ B จะได้9ตัว แต่มันมีเงื่อนไข ถ้าสมมติว่าตรงนี้ไม่มีนะ ตรงเงื่อนไขไม่มีเธอตอบเลย9ตัวครับ มีสมาชิกทั้งหมด9ตัว โอเคไหม พอมันถามจำนวนสมาชิกของมัน ก็จะตอบ9ตัว แต่มันมีเงื่อนไขครับ พอมันมีคำว่าเงื่อนไขโผล่มา ตำแหน่งของเงื่อนไขตัวนี้ เธอก็ต้องพิจารณาเฉพาะสิ่งที่มันสอดคล้องครับ ตรงตำแหน่งเงื่อนไข เงื่อนไขไหนที่บอกว่า A ต้องมากกว่า B ลบ1 A คือตัวหน้า พูดง่ายๆ ตัวนี้คือ A มากกว่าหรือเท่ากับ B ลบ1นั่นคือตัวหน้า มากกว่าหรือเท่ากับตัวหลังอะไร ตัวหลังลบ1ไล่ทีละ คู่อันดับเลย9ตัว คู่อันดับแรกใช่ไหมที่ตัวหน้ามากกว่าหลังลบ1
มากกว่าหลังลบหนึ่ง
มากกว่าหรือเท่ากับนะ
ใช่ใช่
ถ้าเธอแทนตัวนี้เป็น1ถ้าเธอแทนหน้าเป็น1หลังต้องแทนเป็นเท่าไหร่2ใช่ไหม
ใช่
แล้ว2ก็ต้องลบ1มันจะได้1มากกว่าหรือเท่ากับ1ถูกป่ะ จริงไหม
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคู่อันดับแรกใช่ อ้าว เคลียร์ไป9คู่อันดับ แล้วโจทย์ก็ถามว่ามันมีกี่ตัวครับ
โอ้นี่เราต้องมานั่งทำทุกตัวเลยเหรอ
ใช่ครับ9ตัว
โอ้ my goodness ถ้าเจอข้อนี้ฉันเดา
โอ้ยมีเดาหรอกก็ไล่ไปตัวเลขเฉยๆไม่เห็นจะเป็นไรเลย
มีสามตัวเอ้ยมันต้องมากกว่านี่หว่า
เนี่ยเธอ
มาแล้วเทพเทพมาแล้ว
สู้คนเพิ่งตื่นหรือเปล่า
เอเอมากกว่า
เย้พี่แก
ไม่สู้เพราะว่าหนูนอนดู GTA V ทั้งวันเลย
<laughs>
สามตัว เพราะว่าสาม
3ตัวเหรอ
สามตัว
หรือว่ามากกว่าสาม
ใช่ไหม
น้องก๊อตบอกว่ามากกว่า 3
แล้วนับ ปะ หนึ่งสอง
แม็กบอก3นะครับ เราเขียนไว้ว่าน้องแม็กตอบ3
สามได้ไงแม็ก
สี่แป๊บนึง
เออทำไมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวะแม็กฮะเอาไงแม็ก
เราได้ห้าตัว
น้องก๊อตได้ 5 ตัว
เอาตัวเติม
นะครับก๊อตเขียนอย่างนี้ไหมก๊อตใช่ป่ะ ก๊อตตอบ 5ก๊อต
ตัวที
ได้สี่วิธีครูได้สี่
อ่ะแก้อ่ะแม็ก4
ได้สี่เอ้ยได้ห้า
ก๊อต 5อ่ะน้องพิมพ์ด้วยอ่ะ
เนี่ย ได้ห้ากันปะ
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่เขาได้สี่นะ
น้องพิมพ์ก็ 5 อ่ะงั้นน้องแยมตอบวันนี้
ทำไมมึงได้สี่วะแยม
แยมตอบ 4โอเค
กูกำลังลบใหม่อยู่แป๊บนึงนะเพื่อน
ตอนนี้
กูลบผิด
ตัวไหนอีกตัวหนึ่งวะ
น้องๆในซูมตอบตามนี้นะครับน้องๆใน Facebook ตอบยังไงบ้าง
สองสามไง
สองสอง
สองสามนับแล้ว
สองสามนับแล้ว
สองสองสามสองสามสาม
เออวะ สองสองยังไม่นับเลย
สาม เออใช่สามสามแล้วก็ไอ้นี่ ต้อง
งั้นกี่ตัว
หายไปสามสามสองห้า
สองห้า
5ตัวครับงั้นอะไรบ้างตั้งแต่1 2ต่อไปเป็น
สองสอง
2 2
สองสาม
2 3
สาม
3 2
สาม
สอง
3 3
สามสาม
สามสาม
3 5ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบกี่ตัวครับ R มี สมาชิก5ตัวนั่นเองนะครับ ตอบ นี่ โอ้โหนี่โอเน็ตก็เน็ตเก้ต้องสอบทันอยู่ นะ
โอ้ข้อสอบในห้องหนูยังทำไม่ได้เลย
นี่หนูต้องเอานี้คะแนนนี้ไปยื่น
จะเปิด ใช่ใช่ใช่ ก็ยื่นบางคณะก็เตรียมพร้อมไว้เด็ก64ไม่มีปิดเทอมนะครับ
น่ารักกุบกิบ
เตรียมพร้อมไม่ดี
ดีนะจบม.6 แล้ว
เธออาจจะเรียนเทอม2อยู่ด้วยซ้ำตอนสอบแคทแพท
My God
มันไม่ปิดเทอมเหมือนพี่เขานะรุ่นที่แล้วเขาปิดเทอมก่อนสอบนะ
ยากมากเลย
เอาครูแต่ว่าหนูเห็นตารางมามันสอบเดือนก็แสดงว่าเราก็สอบเมษานี่
เธอยังไม่ปิดเทอมเลยเมษา
แต่ว่าเรียนหนักขึ้น
เราเห็นนะเหมือนมันจะแบบมันจะเหมือนเดิมเลยอะ
แค่เรียน ใช่เหมือนจะเหมือนเดิมแต่ว่าเราอะต้องเรียนหนักขึ้น
แต่ฉันว่า
โอ้แล้วดูแล้ว
น่าจะอาจจะเลื่อนสอบด้วยนะฉันว่าน่าจะเลื่อนสอบด้วย
ร้อนจะตาย
เพราะว่าเปิดเทอมก็เลื่อนอาจจะต้องเลื่อนสอบด้วยแหละ
เลื่อนสอบไป delay ไปหนึ่งเดือนเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อาจจะไปสอบหลังจากพวกเธอสอบเสร็จก็ได้มันก็ยัง
สอบสงกรานต์เนี้ย
ทันอยู่อ่ะเออสอบช่วงสงกรานต์
ตลกว่า
<laughs> ใส่ชุดลายดอกไปสอบเนี่ยเหรอ
สอบสงกรานต์คือแบบแฮงไปสอบเนี้ย
ส่งน้ำครูผู้คุมสอบก่อนเข้า
สอบเสร็จนี่อย่าลืมไปเที่ยวน่านนะครับน่านนี่เขาแบบชีวิต slow life มากเลย เออ
ค่ะมาเยอะๆนะคะ
เขาจะเป็นแบบ
ปาแยม
จะมีร้าน
ไม่ต้อง เยอะ
ไอติมร้านหนึ่งอ่ะดังๆอ่ะชื่อร้านอะไรนะร้านไอติมอ่ะ
ไอติมวอ
เออไอติมบอใช่ใช่แมกนัมอร่อยมากเลยที่น่านอ่ะนะอืม
จิมเนสเล่
<laughs> มีร้านไอติมในแบบคุณยายมั่งขายอ่ะเออนั่นแหละ ฉันไปกินนะ ร้าน
ต้องไป
จำชื่อร้านไม่ได้แต่ว่าเขาแบบไม่รีบอ่ะเป็นเมืองที่ไม่รีบอ่ะที่น่านอ่ะ คือสั่งไอติมไปนะคนก็ประมาณนึงแหละเกือบเกือบเต็มร้านแต่ว่าฉันอยากได้เนี้ยอยากได้ถั่ว อยากได้ถั่ว ถั่วใส่ไอติมกะทิอ่ะก็เลยบอกคุณป้าเข้าไปไอติมกะทิ
หิวแล้ว อันนี้หิวแล้ว
เออรู้แล้วใช่ไหม
ครูครู
เออ
ครูต้องไปกินไอติมไข่เค็มอยู่ไหนอ่ะ
เอาไอติมกะทิเมืองน่านก่อน ก็เลยบอกคุณป้าเข้าไปเอาไอติมกะทิเมืองน่านก่อน
ครูต้องไปกินไอติมไข่เค็ม